ยังอยู่ที่เรื่องของการเผานะคะคราวนี้ไปดูการเผารูปของบุคคลสำคัญของประเทศของกลุ่มนักศึกษาสารยานะคะแล้วก็เครือข่ายนวชีวินที่มีการอดอาหารประท้วงที่หน้าทำเนียบเนี่ยวันนี้เขารวมตัวกันและทำกิจกรรมเชิงสัญลักษณ์แบบนี้นะคะนี่ดูเดี๋ยวดูบรรยากาศกันหน่อยนะคะคือมีการขับไล่ท่านนายกแล้วก็พลเอกประวิตรด้วยเดี๋ยวไปฟังบางช่วงบางตอนค่ะ
ถือติดกับไฟไว้ดิ ถือติดกับไฟไว้เนาะ แย่ไว้ ถือไว้ก่อนถือไว้ก่อน เอาอีกลูกแล้ว
3 นิ้วชู3 นิ้ว ประยุทธ์ออกไป ประยุทธ์ออกไป
ชูพร้อมกันชูพร้อมกัน ชูพร้อมกัน
เดี๋ยวน้องทีละแผ่นก่อนค่อยๆค่อยๆทีละแผ่นทีละแผ่นไอ้แผ่นใหญ่มันจะให้มันมอดไปก่อนแล้วค่อยนั่นอ่ะ
ชู3 นิ้วเลยครับ
นี่นะคะบรรดาแกนนำเขาก็เผารูปพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะคะโดยบอกว่านี่เป็นการเผาสิ่งไม่ดีให้ออกไปจากประเทศไทยจากนั้นแกนนำก็อ่านแถลงการ5ข้อเกี่ยวกับการทำงานของรัฐบาลนะคะได้บอกว่าทำให้เศรษฐกิจตกต่ำสังคมไทยก็มีความเหลื่อมล้ำเอื้อนายทุนเอาเปรียบประชาชนและไม่ทำตามนโยบายที่หาเสียงไว้ถือว่าหมดความชอบธรรมในการบริหารประเทศทั้งยังบริหารงานผิดพลาดจากการแก้ปัญหาโควิด -19 ไม่เยียวยาหรือประกันรายได้ให้กับผู้ว่างงานและปล่อยให้มีการใช้ความรุนแรงมีการอุ้มฆ่าสูญหายไปถึง9รายรวมถึงทำร้ายนักกิจกรรมจึงถือเป็นอาชญากรรมแห่งรัฐใช้กฎหมายคุกคามประชาชนจึงขอให้พลเอกประยุทธ์ลาออกทันทีและยุบสภาเพื่อให้เลือกตั้งใหม่ส่วนคุณภูมิวัฒน์แดงกสิวิทย์ซึ่งเป็นตัวแทนฝั่งแนวร่วมกลุ่มนวชีวินที่ก่อนหน้านี้อดอาหารประท้วงเนี่ยนะคะก็บอกว่าถ้ายังไม่รับฟังนะเดี๋ยวจะมีการยกระดับการชุมนุมต่อไปค่ะ
ก็ มุ่งหวังแค่ว่า อุตส่าห์มาใกล้ขนาดนี้แล้วมาทีๆเนี่ย ฟังกันบ้างเถอะช่วยรับข้อเสนอหรืออย่างน้อยก็ช่วยทำอะไรให้มันดีขึ้น ถ้าเกิดว่าทำอะไรให้มันดีขึ้นตรงนี้ไม่ได้ก็รีบๆออกไปจะดีกว่าเพราะว่าสถานการณ์แบบนี้พี่น้องประชาชนเป็นสิ่งสำคัญปากท้องคนยากคนจนปากท้องคนไร้บ้านคนชายขอบคนไม่มีที่อยู่อาศัยเป็นเรื่องสำคัญนะฮะเราประเมินไว้ว่าถ้าเกิดเขายังไม่สามารถจะแก้ไขปัญหาตรงนี้ซึ่งเป็นปัญหาที่เป็น priority สูงสุดได้เนี่ยและเป็นปัญหาที่ต้องได้รับการแก้ไขอย่างเร่งด่วนเราต้องยกระดับการชุมนุมไปเรื่อยๆแล้วก็อยู่ที่ว่า
ส่วนมาตรการในการรักษาความปลอดภัยนะคะวันนี้ก็มีตำรวจทั้งในและก็นอกเครื่องแบบตรึงกำลังบริเวณรอบทำเนียบรัฐบาลกันอย่างเข้มข้นเลยล่ะค่ะซึ่งวันนี้เองก็มีพลตำรวจโทภัคพงษ์พงเพตาผู้บัญชาการตำรวจนครบาลลงพื้นที่มาติดตามสถานการณ์ด้วยตนเองนะคะแล้วก็ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวบอกว่าหากมีการทำผิดกฎหมายก็จะถูกดำเนินคดีจากนั้นพลตำรวจโทภัคพงษ์ค่ะก็ได้ไปพูดคุยชี้แจงทำความเข้าใจกับผู้ชุมนุมถึงขอบเขตของการชุมนุมแล้วก็บอกด้วยว่าจากการเคลื่อนไหวของกลุ่มนักศึกษาที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย ตอนนั้นเนี่ยเจ้าหน้าที่ประเมินกำลังผิดพลาดจึงทำให้มีเจ้าหน้าที่มาน้อยครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นการเตรียมความพร้อมเพราะว่ามีการเคลื่อนไหวมาอย่างทำเนียบรัฐบาลค่ะ
เดี๋ยวมาก็ต้องชี้แจงครับก็ชี้แจงทุกครั้งนะครับ นะฮะเพราะว่าเราก็ยังมีปัญหาเรื่อง การระบาดของโรคอยู่นะฮะแล้วก็อะไรหลายๆเรื่อง ไม่กังวลอะไรครับนะก็อย่างที่นำเรียนนะนักศึกษาผมเชื่อนะว่าเป็นคนเข้าใจอยู่แล้วนะเป็นคนเข้าใจเขา เพราะว่า กรอบเนี่ยมันอยู่แค่ไหนนะฮะก็ คง
สำหรับการแบ่งหน้าที่ความรับผิดชอบของกำลังตำรวจนะคะ ทางสันติบาลเนี่ยก็จะไปรองรับสถานการณ์ในเขตทำเนียบรัฐบาล มีการเตรียมถังดับเพลิงเอาไว้ กรณีมีการโยนสิ่งของหรือว่าจุดไฟเผาสิ่งของ แล้วโยนเข้าไปภายในบริเวณ ส่วนของนครบาลนะคะจะดูแลความสงบเรียบร้อยรอบนอกทำเนียบรัฐบาลค่ะ
ค่ะ ต้องบอกว่าการชุมนุมของกลุ่มเยาวชนก็เปรียบเสมือนเป็นไฟเหมือนกันนะคุณนุ่นแต่ว่าไฟที่ว่านี้หมายถึงไปอยู่ตรงไหนก็จุดติดที่นั่นตอนนี้เองก็กระจายไปหลายจังหวัดแล้วค่ะวันนี้วันเดียวนะคะมีการจัดกิจกรรมถึง6จังหวัด8ที่ด้วยกันไล่เรียงไปดูหน่อยนะคะเริ่มจากที่จังหวัดพัทลุงเขาจัดกิจกรรมงานเก็บขยะพัทลุงไม่ทนละเว้ยเช่นเดียวกับที่จังหวัดลำพูนค่ะจัดกิจกรรมคนลำพูนก็จะไม่ทนเว้ยส่วนที่จังหวัดอุดรธานีจัดกิจกรรมอุดรสิบทนส่วนที่โคราชนะคะจัดกิจกรรมโคราชจะไม่ทนลงใต้ที่กระบี่ค่ะก็มีกิจกรรม
ค่ะ
pop-up ม็อบโดยกระบี่จะไม่ทนส่วนที่กรุงเทพมหานครนอกจากที่ทำเนียบรัฐบาลที่เราเห็นเมื่อสักครู่นี้แล้ววันนี้ยังมีที่โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาด้วยนะคะจัดกิจกรรมเกียมอุดมไม่ก้มหัวให้เผด็จการจัดตั้งแต่ช่วงราวๆ 2:30 นแล้วแต่ว่าช่วงบ่ายเนี่ยฝนตกหนักนะคะกลุ่มน้องๆเนี่ยมากลางร่มกันแบบนี้คุณนุ่นแล้วก็หยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาทำเป็นแฟลชม็อบนะคะแล้วก็ประกาศจุดยืนทั้ง3ข้อด้วยนอกจากที่โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาแล้วค่ะวันนี้ยังมีที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ด้วยก็จัดกิจกรรมเช่นเดียวกันนะคะภายใต้โครงการที่ใช้ชื่อว่าประชาชนเป็นใหญ่ในแผ่นดินเขานัดรวมตัวกันสักประมาณ 4:30 นแต่ฝนตกหนักเลยเห็นบอกว่าฝนเทแต่คนไม่เทบรรยากาศล่าสุดจะเป็นอย่างไรติดตามเพิ่มเติมจากคุณอติบุญเสริมค่ะ
ค่ะ
คุณผู้ชมครับแม้ว่าในช่วงเวลาประมาณ 16 นาฬิกาจะมีฝนตกลงมาอย่างหนักนะครับแต่ว่าภายหลังเวลา 16 นาฬิกา 30 นาทีการเดินทางมารวมตัวกันมาชุมนุมกันของบรรดานิสิตนักศึกษามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ย่านบางเขนตรงนี้นะครับเป็นจุดที่ผมยืนอยู่ก็คือบริเวณด้านหน้าหอประชุมใหญ่ของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ถูกใช้เป็นพื้นที่จัดการชุมนุมภายใต้หัวข้อประชาชนเป็นใหญ่ในแผ่นดินซึ่งเริ่มขึ้นตั้งแต่เวลาประมาณ 16 นาฬิกา 30 นาทีที่ผ่านมามีบรรดาแกนนำขึ้นสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันขึ้นปราศัยโจมตีรัฐบาลนะครับซึ่งขณะนี้เป็นบรรยากาศสดๆที่ให้คุณผู้ชมได้เห็นกันนะครับหลังจากก่อนหน้านี้ตั้งแต่เวลาช่วงประมาณ 16 นาฬิกา 30 นาทีที่ผ่านมามีบรรดาแกนนำไม่ว่าจะเป็นกลุ่มแรกก็คือกลุ่มนักศึกษาที่เดินทางมาจาก 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ขึ้นปราศัยนะครับโจมตีรัฐบาลในเรื่องของ พรกฉุกเฉินจากนั้นเป็นสหภาพแรงงานขึ้นมาวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของกระทรวงแรงงานให้บรรดานิสิตนักศึกษาได้รับฟังนะครับและต่อมาบรรยากาศขณะนี้ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ก็เป็นการเล่นดนตรี ของนิสิตนักศึกษามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ ภายหลังจากที่ Facebook ของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ได้มีการเผยแพร่ว่าตามข่าวที่ระบุว่าจะมีนิสิตนักศึกษามีการรวมตัวหรือว่าชุมนุมกันบริเวณหน้าหอประชุมใหญ่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ย่านบางเขนทางมหาวิทยาลัยระบุนะครับว่าไม่ได้มีการปิดกั้นการแสดงออกหรือว่าข้อเสนอแนะต่างๆแก่ผู้บริหารประเทศแต่ขอให้เป็นประโยชน์ต่อสังคมไม่มีการก้าวล่วงสิทธิส่วนตัวของผู้อื่นและที่สำคัญต้องไม่มีการหมิ่นสถาบันขอให้การชุมนุมเป็นไปโดยสงบไม่ยืดเยื้อและคอยระวังในเรื่องของความปลอดภัยต่อเชื้อโควิด -19 และปฏิบัติตามมาตรการด้านอนามัยของประเทศด้วยนะครับ ขณะที่เมื่อช่วงเวลาสักประมาณ 17 นาฬิกาก่อนเริ่มการชุมนุมรวมตัวนะครับทีมข่าวนิว18ของเราได้มีการไปพูดคุยกับนักเรียนคนหนึ่งนะครับซึ่งบอกว่าเป็นนักเรียนชั้นม.5 ของโรงเรียนชื่อดังในกรุงเทพนี่แหละครับเดินทางมาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ด้วยโดยบอกว่าสาเหตุที่ตนตัดสินใจเดินทางมาร่วมการชุมนุมในวันนี้ส่วนตัวมองว่าการบริหารของรัฐบาลชุดนี้ไม่ได้แย่แต่สิ่งที่ตนไม่พอใจก็คือการได้มาซึ่งอำนาจการเปิดให้มีสว250 เสียงมีสิทธิ์เลือกนายกรัฐมนตรีทำให้พรรคเล็กต้องหันหน้าเข้าร่วมกับพรรครัฐบาลส่วนตัวไม่ได้เชียร์ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแต่กลับมองว่าบางพรรคที่ไม่ได้มีผลประโยชน์กับฝ่ายรัฐบาลกลับโดนโจมตีอยู่ฝ่ายเดียว นักเรียนชั้นม.5 คนดังกล่าวยังบอกด้วยนะครับว่าสิ่งที่ตนกำลังทำก็เพื่ออนาคตของตนเองที่ต้องการให้ประเทศดีขึ้นในอนาคตอยากให้มีประเทศไทยที่ดีกว่านี้สาธารณูปโภคที่ดีกว่านี้ไม่อยากให้ผู้ใหญ่มองว่าตนเองชังชาติแต่เป็นการเคลื่อนไหวเพื่อเปลี่ยนแปลงให้กับประเทศไทยไปสู่อนาคตที่ดีกว่าเดิมครับ แม้ว่าขณะนี้ฝนยังมีตกลงมาบ้างปรอยๆนะครับแต่ว่าการดำเนินการชุมนุมก็ยังคงเป็นไปอย่างต่อเนื่องโดย เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของมหาวิทยาลัยได้มีการปิดถนนบริเวณสองฝั่งนะครับ คือบริเวณด้านหน้าหอประชุมใหญ่ของมหาวิทยาลัยและก็บริเวณด้านข้างนะครับแต่ว่าด้านหน้านั้นไม่ได้มีการปิดถนนแต่อย่างใดนะครับ โดยกลุ่มนิสิตนักศึกษาได้ใช้บริเวณพื้นที่ลานตรงข้ามกับอาคารหอประชุมใหญ่ก็คือลานเสาธงเป็นเวทีหลักและก็เวทีกลางในการขึ้นกล่าวปราศัยครับ คุณผู้ชมครับขณะที่ก่อนจะมีการเริ่มการชุมนุมและก็รวมตัวกันของบรรดานิสิตนักศึกษานะครับมีเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นได้เข้ามาใช้เครื่องขยายเสียงประกาศเตือนให้กับบรรดานิสิตนักศึกษาได้รับทราบนะครับว่าหากการชุมนุมครั้งนี้มีการดำเนินการที่ผิดกฎหมายก็จะต้องถูกดำเนินการตามกฎหมายนะครับและก็ฝากไปถึงบรรดาผู้ปกครองที่ลูกหลานที่นี่ด้วยครับส่วนมาตรการการรักษาสุขภาวะอนามัยของมหาวิทยาลัยบริเวณด้านข้างทั้งสองฝั่งจะมีการตั้งโต๊ะนะครับเพื่อที่จะมีการวัดไข้แล้วก็
ขอบคุณคุณอติบุญเสริมด้วยนะคะอาจจะมีปัญหาเรื่องสัญญาณเล็กน้อยเพราะว่าอย่างที่คุณอติรายงานเลย
ค่ะ
ฝนเนี่ยเริ่มโปรยปลายมาเล็กน้อยด้วยแต่ว่าพอดูจากภาพรวมเมื่อสักครู่นี้ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ต้องบอกว่าภาพรวมเป็นไปได้ด้วยดีนะคะเพราะว่าทางมหาลัยเองก็บอกว่าไม่ปิดกั้นในเรื่องของการชุมนุมเรื่องของการแสดงความคิดเห็นภาพรวมก็เลยดูมีความเรียบร้อยดีแต่ว่ามหาวิทยาลัยอื่นคุณนุ่นก่อนหน้านี้เองมีมหาวิทยาลัยมหาสารคามอ.ปัตตานีบอกว่าไม่ได้ไล่แต่รัฐบาลด้วยนะเดี๋ยวจะไล่อธิการบดีออกไปด้วย
ค่ะ ใช่ เพราะเหมือนกับว่าไปห้ามใช้พื้นที่ในการชุมนุมเนี่ยนะคะแต่ว่าเบื้องต้นเท่าที่ดูเนี่ยของม.เกษตรเนี่ยเขาก็จะไม่มีป้ายในลักษณะที่
ค่ะ จับจ้วงเนาะ
หลาย หรือว่าจับจ้วงอะไรเงี้ยให้คนไทยไม่สบายใจนะคะภาพรวมก็เรียบร้อยดีขณะเดียวกันเนี่ยมีทัศนะจากคุณเทพไทยเสนพงศ์สสพรรคประชาธิปัตย์ก็ออกมาเตือนคนรุ่นใหม่อย่าไปด้อยค่าผู้สูงอายุทำไมถึงพูดแบบนั้นคุณเทพไทยได้พูดถึงการชุมนุมของกลุ่มนิสิตนักศึกษาที่กำลังขยายตัวไปทั่วประเทศนะคะก็บอกว่าการแสดงออกของน้องๆเนี่ยทุกฝ่ายควรจะให้ความสำคัญการที่สสในสภาหลายคนอภิปรายสนับสนุนการเคลื่อนไหวของน้องๆเป็นสิ่งที่ทำได้แต่สสบางคนไม่ควรจะใช้การอภิปรายเป็นการแสดงท่าที่ดูถูกหรือละเลยความสำคัญของผู้สูงวัยการดูถูกผู้สูงวัยผู้สูงอายุว่าเป็นกลุ่มคนแก่ที่ไม่มีความหมายไม่สามารถช่วยประเทศได้การปลุกระดมเพื่อให้สังคมเข้าใจว่ามีแต่คนรุ่นใหม่มันไม่เป็นผลดีกับทุกฝ่ายค่ะเพราะว่าในโลกความเป็นจริงทุกชีวิตในสังคมล้วนสำคัญเท่าเทียมกัน
ค่ะ
ก็เลยอยากเรียกร้องนะคะว่าให้ทุกคนให้ความสำคัญกับผู้สูงวัยเพราะสังคมจะสมบูรณ์ได้ก็ต้องประกอบด้วยผู้คนหลากหลายวัยเราไม่ควรแบ่งแยกไม่ควรดูถูกเหยียดหยามทับถมกันทำให้เกิดความแตกแยกในสังคมขึ้นอีกขณะเดียวกันมีทัศนะจากฝั่งพรรคเพื่อไทยนะคะทางคุณหมอทศพรเสรีรักษ์ผอ.ศูนย์โควิด -19 ประจำพรรคเพื่อไทยก็บอกว่า กรณีนี้เนี่ยเขาไม่ยอมอยู่ภายใต้อำนาจที่ไม่ชอบธรรมอีกต่อไปดังนั้นพลเอกประยุทธ์จึงอาศัยเหตุการณ์ที่จังหวัดระยองมาขยายพรกฉุกเฉินออกไปอีกเชื่อว่าเหตุที่รัฐบาลยังบังคับใช้กฎหมายนี้เพื่อที่จะกระชับอำนาจในการสั่งการเป็นเครื่องมือจัดการกับกลุ่มคนเห็นต่างมากกว่าการป้องกันโรคระบาดและพยายามลอยตัวอยู่เหนือปัญหาทำตัวเป็นคุณพ่อรู้ดีอ้างว่ารู้ทุกเรื่องทำทุกอย่างแต่ไม่ได้ผลสักอย่าง อย่ามาอ้างความเสียสละทั้งที่ความจริงคือพลเอกประยุทธ์ต้องการอยู่เหนือประชาชนต้องการมีอำนาจเพื่อเอื้อประโยชน์ให้พวกพ้องและการไม่รับรู้ไม่สนใจข้อเรียกร้องของนักศึกษาจะเป็นจุดตกต่ำสุดของรัฐบาลค่ะ